ต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เข้ามา แล้วทำให้เกษตรกรบางรายค่ะพี่มาร์คคะ
อือฮึครับ
ไม่ได้ขายของยกยกตัวอย่างอย่างเช่นเจ้าของสวนมะม่วงแห่งนี้ต้องบอกว่ามันอยู่ในพื้นที่บ้านแฮดซึ่งเมื่อก่อนไปดูมาแล้วพี่มาร์คคะต้องบอกว่าพื้นที่อำเภอบ้านแฮดตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เจริญเติบโตมากแล้วมะม่วงการส่งออกของไปยังไปต่างประเทศของเขาเนี่ยจำนวนเยอะเหมือนกันนะพี่มาร์ค
อือฮึ อืมครับ
แต่พอมีปัญหาเรื่องของการแพร่ระบาดตรงนี้เข้ามาทำให้อำเภอบ้านแฮดตรงนี้ที่เขาเป็นเจ้าของสวนมะม่วงน้ำดอกไม้ ขายไม่ได้พี่มาร์ค
ครับ
สุดท้ายค่ะต้องมีการเอามะม่วงตรงนี้เนี่ยมาเล่ขายออกบางคนก็เอามาขายสามกิโลกรัมหนึ่งร้อยบาทบางคนก็หกกิโลกรัมหนึ่งร้อยบาทเป็นยังไงมาดูค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้สินค้าทางการเกษตรไม่สามารถส่งออกไปยังต่างประเทศได้ค่ะพี่มาร์คโดยเฉพาะมะม่วงน้ำดอกไม้ถ้าเวลาเราไปถึงบ้านแห่พี่พี่มาร์คค่ะต้องบอกเลยว่ามะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยเยอะจริงๆไม่ใช่ว่าไม่เยอะนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเยอะมากๆแล้วสินค้าคุณภาพเขาอ่ะต้องบอกว่าดีจริงๆซึ่งมันเป็นสินค้าของวิสาหกิจชุมชนนั่นเองนะคะต้องบอกเลยว่าเวลาเขาได้มะม่วงมาได้ผลผลิตออกมาคือเขาดูแลเป็นอย่างดีพี่มาร์คเป็นขั้นเป็นตอนทุกอย่างเพื่อที่จะส่งออกไปยังต่างประเทศต้องบอกว่าเป็นสินค้าคุณภาพดีอย่างที่นำเสนอข่าวไปแล้วทีเนี้ยมาเหมาะเจาะกับตรงที่เข้าสถานการณ์ของไวรัสตรงนี้ทำให้สินค้าการเกษตรของเขาอ่ะมันล้นตลาด
อือฮึ อืม ครับ อืม โอ้ ขาดทุนเลยนะครับ
เดินทางไปไหนมาไหนพี่มาร์คไปตลาดเห็นไหมมะม่วงอ่ะเต็มไปหมดเลยไม่รู้มะม่วงพันธุ์อะไรบ้าง
<chuckles> ราคาถูกมาก
แม้ จริงพี่มาร์ค
<chuckles>
แม้แต่กระทั่งปลูกตามบ้านมันก็ยังติดอ่ะพี่มาร์ค
ครับ ครับ
แล้วเอาออกมาขายชาวบ้านอ่ะแล้วมันทำยังไงอ่ะมันก็ล้นตลาดมันก็กองอยู่นั่นแหละแล้วถ้ามันขายไม่ได้มันเน่ามาสุดท้ายเราต้องเอามะม่วงไอ้ตัวนั้นอ่ะไปทำมะม่วงกวนแทนนะ
เออ แปรรูปใช่ครับ เอาไปแปรรูป
เออใช่ค่ะพี่มาร์คค่ะ
ซึ่งนายบุญสวนแก้วไพฑูรย์นะครับ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมะม่วงบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่น ได้บอกกับผู้สื่อข่าวว่าสมาชิกในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมะม่วงบ้านแฮดมีจำนวนทั้งหมด หกสิบห้า คนรวมพื้นที่ที่ทำการเพาะปลูกนะครับ เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไร่ส่วนใหญ่มีพ่อค้ามารับซื้อถึงที่
เออค่ะ ค่ะ
และอีกส่วนบางส่วนก็ได้ให้กับส่งให้กับทางห้างสรรพสินค้าภายในประเทศนะครับ
อืมค่ะ
แต่พอหลังจากเกิดวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ สถานการณ์ไวรัสโควิดทำให้ได้รับผลกระทบทำให้ส่งออกไปยังต่างประเทศได้ลดน้อยลง
อืม ค่ะ
เที่ยวบินถูกยกเลิกหลายสายการบินนะครับ
อืม
ทำให้ผู้ส่งออกหลายรายต้องส่งออกโดยเหมาลำเที่ยวบินราคาจึงตกต่ำ เหลือเพียงแค่กิโลกรัมละ
ค่ะ
สามสิบ บาทเท่านั้นเองครับคุณอีฟครับ
เออทำไมมันน้อยอย่างนี้ล่ะคะพี่มาคะ <laughs> ต้องบอกว่าจากเดิมเมื่อก่อนมันก็เยอะอยู่นะแต่ทุกวันนี้เนี่ยน้อยมากจริงๆแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมคะก็ยังดีที่ทางภาครัฐนะคะเขามาช่วยสนับสนุนเรื่องของการกระจายสินค้าตรงนี้คือเขาจะมีการเพิ่มช่องทางในการขยายให้ในการกระจายสินค้าให้ให้กับชุมชนตรงนี้เขาก็เลยมีการขอเชิญชาวจังหวัดขอนแก่นหรือว่าประชาชนในพื้นที่นะคะช่วยกันมาอุดหนุนหน่อย
ฮะ อ่า ครับ
ซึ่งเขาจะมีการจัดตั้งขึ้นมาอยู่ที่ศาลาผูกเสี่ยวหรือที่เขาเรียกว่าศาลากลางจังหวัดขอนแก่น เขาจะมีการมาตั้งโต๊ะขายให้
อือฮึ
บางร้านค้าหรือว่าบางเจ้าของของสวนมะม่วงบางคนก็เอามาขาย สาม กิโลกรัม หนึ่งร้อย บาทหรือบางคน
อา สามโลร้อย
สี่โลร้อยเออ
ครับ
หรือบางคนอาจจะแบบมะม่วงยังสวยอยู่ เอาออกมาใหม่ๆอย่างเงี้ย
เออครับ
ก็เอามาเป็นแพ็คเป็นกล่องหรือเอาไปฝากญาติฝากครอบครัวฝากพี่ฝากน้อง ฝากคนที่ทำงานก็ได้ มันจะตกกล่องละ สองร้อยห้าสิบบาท ซึ่งก็ได้ประมาณเก้า
อือฮึ
ลูก
อะฮะ ครับ
เยอะเหมือนกันพี่มาร์ค หรือว่าเราไปทำเป็นของฝาก ถ้าแบบไปเที่ยวไปฝากเพื่อนฝากพี่ฝากน้องก็อาจจะแบบ
อาใช่ครับ
เป็นกล่องไปก็ได้พี่มาร์คถ้าเอาไปกินอ่ะ
ช่วยกันอุดหนุนนะครับ
ไปกินตามบ้านก็ซื้อเป็นถุงไปประมาณเนี้ยนะคะ แล้วทีนี้ผู้ชมต้องบอกแหละว่าเจ้าของสวนบางรายค่ะ อยู่ที่บ้านหนองเต่า เขาบอกว่าเขาได้มีการนำเอามะม่วงที่เขาห่อไว้อะ บางลูกมันก็สวยนะ เอามาห่อไว้อะ
อือฮึ
เขาต้องได้เอามาแกะออก เอามาขาย ขายแบบในราคาที่แบบมันถูกจริงๆพี่มาร์ค คือเขามาขายแบบปกติเวลาที่ไปตลาดพี่มาร์คเคยเห็นแต่สามโลร้อย
ใช่
อันเนี้ยหกโลร้อย
ครับ คือก็น่าเห็นใจนะครับเกษตรกรนะครับ เจอวิกฤตการณ์ในช่วงนี้เข้าไปครับคือจากที่
ค่ะ
อ่า ผลผลิตออกมาแล้วแทนที่จะได้รายได้ดี ๆ
อืมค่ะ
กลับมาเจอวิกฤตการณ์นี้เข้าไปทำให้สูญเสียรายได้
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งก็เป็นผลกระทบต่อความ การ การครองชีพในชีวิตประจำวัน ใช่ไหมคือตั้งเป้าไว้ว่าผลผลิตออกมาเท่านี้
ค่ะ
เออ ฉันจะต้องได้กำไรเท่านี้ ๆ นะ
ใช่
กลับกลายเป็นมาขายเล อย่างเงี้ย หกโลร้อย
โอ
โอ้โฮถูกมาก
้เนาะ
ๆเลย
มันราคาถูกจริงๆนะคุณผู้ชมไม่ใช่ไม่ถูกนะ
<chuckles> ครับ
คือถ้าเอามาขายหกโลร้อยอ่ะ
อื้อฮือ
มันก็ตกโลละยี่สิบบาทเลยไหม
ใช่ครับ
ได้ใช่ไหมคะ หรือสิบกว่าบาทด้วยซ้ำอ่ะเออ
ใช่
จริงๆนะ สิบกว่าบาทอ่ะ
ซึ่งขาดทุนไปเห็น
ใช่ไหม
ๆ เลยนะครับ <chuckles>
จริงแล้วซึ่งมะม่วงของอำเภอบ้านแฮดอ่ะ มันเป็นมะม่วงที่เขาเอาไว้ส่งออกต่างประเทศ
อืม ครับ
ไม่ใช่มะม่วงที่เขาเอามาจะเอาแบบมาแบ่งขาย มาเร่ขายอะไรแบบนี้ด้วยพี่มาร์ค เออแปลกดีเหมือนกันนะ
ใช่
เข้าสู่เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะแบบนี้ ทำให้เกษตรกรเขาต้องแบบเหมือนกับพลิกหน้ามือเป็นหลังมือจากที่เคยรายได้เข้ามาจุนเจือเลี้ยงครอบครัวที่แบบมีเยอะๆอ่ะ
อาครับ
แล้วเป็นวิสาหกิจชุมชนที่เขามาแบ่งแบ่งแบ่งกัน แต่กลับมาปีนี้
อืม
เนี่ยแปลกเลยพี่มาร์ค
<chuckles>
<laughs> เหมือนเงินหายไปแบบต่อหน้าต่อตาเลยนะแล้วแถมมะม่วงก็ยังกองอยู่ข้างหน้าที่แบบเยอะมาก
วิกฤต
แล้วมันไม่ใช่แค่มีมะม่วงแค่เจ้าเดียวรายเดียวในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นผู้ชมคะ ยังมีมะม่วงอีกหลายเจ้าและหลายพื้นที่ในอำเภอจังหวัดขอนแก่น ที่เขาก็ยังประสบปัญหาเหมือนกับคุณเช่นกันที่อำเภอบ้านแฮด
อื้อฮือ ครับ
อ่ะ